เพราะเครื่องมันเป็นผัดฉ่า น่าทานน่าทานหอมฉุยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาถึง มาจากเมืองกาญฮะ มาถึงนครปฐมแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ จัดเตรียมสถานที่ ที่จะเข้าดาวคืนนี้ครับเพื่อนๆครับ ครูตั๊กอยู่ในครัวพี่โดโด้นั่งฟังเพลงอยู่ข้างใน เดี๋ยวเรามาดูสถานที่เข้าดาว เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้าของสถานที่ <laughs> เตรียมเข้าดาว
เตรียมเขาดาว
เตรียมเข้าดาว วันนี้เมื่อวานเมื่อวานเราอยู่ในนู่นนะ
เมื่อวานเมื่อวานเซิร์ฟเซิร์ฟวันนี้เอาจริง
วันนี้วันลองไฟ เมื่อวานวันลองไฟ อยู่ในนู้นจากสระว่ายน้ำ outdoor เป็น indoor เพื่อนๆเห็นบรรยากาศแล้ว วันนี้เราจัดตรงไหนฮะเนี่ย
วันนี้เราจัดเมื่อวานเราจัด indoor วันนี้เรา outdoor
outdoor นี่ครับ เอามาดูกัน อ่า แล้วนี่ นี่ มีรถขาวๆใหม่คันฮะสวัสดีครับท่านดาบนบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีชาวช่องของผมด้วย
เฮงๆรวยๆ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆโดโด้พาเที่ยว
นี่ผมพามาดู รู้สึกว่ารถคันเก่าอ่ะแต่ไม่เหมือนเดิมแล้ว นี่กลายเป็นอะไรเนี่ย กลายเป็นอะไร
กลาย
อันนี้ก็มาบันทึกไว้ว่า
กลายเป็นรถนอนแล้วครับ
เขา จากรถเหมือนผมเนี่ย กลายเป็นรถนอน กลายเป็นรถนอนนี่ไปถอดไปถอดเบาะถอดอะไรออกนะ อธิบายหน่อย
ไว้ก่อนไว้เก็บไว้ใส่ของครับ
นี่ทำเองด้วยเนาะ
ครับผม
ทำเองด้วยจะได้เป็นแบบอย่าง
ดี เอ วาย
ดี ไอ วาย
ดี เอ วาย
เคยไปนอนมาแล้ว แล้วก็นี่จัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากางเต็นท์กันนะครับ
จัดเตรียมอุปกรณ์ เต็มที่เห็นบอกว่าเต็นท์ซื้อมาเพิ่งจะกางครั้งนี้
เดี๋ยว
ไม่รู้สามทุ่มจะได้จะได้กางได้นอนหรือเปล่า
ไม่ไม่เดี๋ยวให้ครูยุ้ยช่วยกลางแต่ถ้า
ไอ้ครูยุ้ยช่วยกาง
ถ้าถ้าให้ครูปรีชาไม่รอดอาจารย์
ครูเบียร์ไม่รอด
ถ้าครูปรีชาไม่รอดแต่ครูยุ้ยรอด
ไม่รอด ใช่ อ่ะนี่ฮะ ดาบนบเขาเริ่มต้นด้วย กางอะไรนะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเต็นท์อะไรนะ เป็น flysheet เหรอ นี่ฮะ อ่าแต่ว่าจุดสังสรรค์ของเราอยู่นู่นนู่นนู่นบริเวณนู้น เด็กเดินไฟกำลังเดินไฟอยู่ โอ้ย เห็นห่อเบ้อเร่อล่ะ
ไม้อย่างเงี้ย
มันเต็นท์ใหญ่มากเหรอ
นี่เธอเธอดู ดูก่อนดูก่อน
อ่า นี่ฮะ
ดูก่อน
เขาบอกว่า
โอ้นี่มันนอนนอนได้กี่คนวะเนี่ย
ใหญ่
โอ้ย มันเหมือนกับเป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์กลางง่ายนี่
เต็นท์กางอัตโนมัติไง
ไหนอัตโนมัติท่านยืนเฉยๆดิ อัตโนมัติท่านไปเออ
มันกางเอง
ท่านไปยุ่งอะไรกับมันแล้วมันอัตโนมัติ
ไม่ได้ครับ เขาสอนผมมาเดี๋ยวผมลืม
อัตโนมือ
เอาเดี๋ยวลืมลืมอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
เขาเขาเขาเพิ่งสอนมาเดี๋ยวลืม
<laughs> อย่าเพิ่งพูดเพิ่งสอนมา คุณยุ้ยดูไว้ เดี๋ยว
อันนี้มันกางง่ายอยู่
อืม
แต่ว่าเวลาเอาขาลง
อ๋อจะมีมี แผ่นรองข้างล่างนี่ก่อน
เดี๋ยวผมจะลืม
เขาเพิ่งสอนมาเลยใช่ไหม อ่า
อ่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่าง
เราได้ดัดดู พี่หนูก็บอกว่าดู
เขาบอกว่ากางไม่ยาก
กลางไม่ยาก
คนคนบอกนะ คนที่ขาย
แต่ แต่มันก็กางไม่ยากจริงนะ
คนที่ขายบอกว่ากางไม่ยาก
แต่สามวันน่ะเขาจะเก็บได้
คนที่เขาขายมาก็บอกว่ากางไม่ยากครับพี่ พี่จ่ายตังค์แล้วมันได้ฟรี
อืม
ถ้าได้ฟรีจริงๆก็ดีอะ
อ๋อเขามีตัวล็อก มีตัวล็อก
มันกลางของ
นี่ไม่เอี่ยมนะเนี่ยนี่อะไรนี่เขายังไม่ได้แกะออกเลยเนี่ย
โอ้โห มันยังไม่ได้มีความดำเลย
วันวันวันแรกเขาเพิ่งออกจากร้าน
ท่าน จริง จริงๆเขาบอกว่าเอามาต้องไปรีดก่อนนะมันยับนะ
อ่า
มันต้องรีดก่อนนะเปล่าคุณผิดแล้วเดี๋ยวมันกางไม่สำเร็จนะ อ่าดึงดึง ใช่ว่าเต็นท์เต็นท์นี่หลังคาจะสูงหน่อยใช่ไหมฮะเนี่ย
ทำไมคะ
ครับ
แอบไปนอนแล้วมั้ง
อันนี้อันนี้เขาบอกว่าให้ให้มันดังแกรก
นอนได้กี่คนนอนได้กี่คน
แต่ก็ไม่ได้
สามคนได้เนาะ
ไปนอนกับกิ๊กได้แค่สองคน
อ๋อนอนกับกิ๊กสองคน นอนสี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นอนสี่นะ
นอนสี่ได้แต่ว่ามันจะไม่สบาย
นอนสี่ภาษาอีสานอะ
อ๋อ <laughs> นอนสี่
อ้าวอาจารย์
ฮะ
ทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้น
ได้ไหมอะนอนสี่ได้ไหม
ได้ครับ ภาษาอีสานได้นะ
ก็เลยต้องเหลือนอนสองคนไงนอนสี่อ่ะ อ่ะ
เขาไม่เข้าไปนอนหรือเปล่าหรอก
ผมไม่รู้ผมไม่ค่อยรู้ภาษาอีสานเลยหรอกเห็นเขาพูดกันไม่เข้าใจเหมือนกัน เออแต่สูงแต่สูงไม่ต้องมุดเข้า
สูง
แล้วเราจะไม่ช่วยเขานะเราปล่อยเขาทำอยู่คนเดียวนะยืนมองกันหมด
ไม่นี่ไงเราก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจำไม่ได้เขาจะเขาจะได้ฝึกไว้เขาจะได้จำได
อ่า อ๋อนี่นี่เรานี่เราอัดค้ลิปไว้ไง
เมื่อ เมื่อกี้เพิ่ง
อ่า
เขาเพิ่งสอนมา
ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวท่านมาเอาคลิปผมก็ได้ตอนกลางเนี่ยผมอัดคลิปไว้ให้ไงท่านก็มาคลิปมาดู
โอเค เยี่ยมเยี่ยมอาจารย์เยี่ยมมาก
อยากไอ้นั่นก็เปิดก็เปิดช่อง YouTube โดโด้พาเที่ยวไปดูวันนั้น กูกลางยังไงวะโอ้ยกว้างกว้างกว้าง
ว่างอย่างนี้นอนสบาย
เดินเข้าอ่ะไม่ต้องมุดเข้า
โอเค
คุณขาดอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีเตียงสูบลมนะ
มีครบเลยเอาอะ
ครับ
เตียงสูบลม
ใจเย็นครับ
ฮะ
ซื้อมาแล้ว
มีจริงใช่ไหมซื้อมาแล้วใช่ไหม
ทีเนี้ยทีเนี้ย
อันนี้จะยากตรงนี้แล้วจะยากตรงนี้แล้ว
ลุงโต ลุงตูมาเร็ว
คุม คุมเอาคุมหลังคา
อ๋อมันจะเป็นหลังคา
ลุงตูมาเร็วๆทีลุงตู
เดี๋ยวก่อนลืมถามกี่บาทเนี่ย
โอ้ย ถามว่าเหยียบมือนะ
กี่บาท
ถามว่าได้มายังไง
กี่บาท
อันไหนข้างหน้ามีป้ายเปล่ายี่ห้อ
อุ้ย มี มียี่ห้อด้วย
อ่าของของดีมียี่ห้อ
เออ มียี่ห้อด้วย อันนี้ราคากี่วะ
เอาเรามันจะยากตอนนี้แหละครับ
อ่ะลุงตูคนไปตรงนั้นเอาอยู่พาไปนู่นเลย
เออ
อ่ะ
อย่างนี้กลางคนเดียวไม่ได้ละ
หลังคาไง
เออ อาจจะยุ่งยากตอนคุมหลังคานี่แหละ
ใต้เนี้ยใต้เนี้ยมีมีตัวล็อก
ไอ้ ไอ้พวกที่
แต่แต่ล็อกใต้นี้นะ
พวกที่ชอบ adventure ต้องมีต้องมีความมานะพยายาม
ใช่
ไม่เป็นอะ ไหนดูสิ
เฮียบอกซื้อบ้านหลังนี้ไว้มีสนามมีเหมือนรีสอร์ทแล้วยังไม่มีเต็นท์สักหลังหนึ่ง
อ๋อ
มันมีตีนตุ๊กแกล็อกนี่ไว้
มาดูมาดูสิ
ใช่ ตีนตุ๊กแกล็อกแต่ต้องล็อกข้างใต้นี่นะข้างข้างข้างใต้ตัวที่เกี่ยวอ่ะ
เอามีตีนตุ๊กแกอยู่ข้างใน
นี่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 ตัวเกี่ยวนี่ตรงนี้ อ๋อ ตัวนี้เกี่ยวนี่
อ่า
อ่าแล้วก็ตีนตุ๊กแกมาล็อกใต้นี้
โอ้โห
อ่า
ตีนตุ๊ก
ไปตีนตุ๊กแกอยู่
ล็อกข้างใต้ตัวที่เกี่ยว
อันนี้ย้อนแสง
ได้ เพื่อเป็นการรั้งให้มันให้มันตึง
หันทางนี้ก็ยังย้อนแสงอยู่ดีอะ
ล็อกข้างใต้ตัวที่เกี่ยว
แสงสะท้อน
ใช่แล้ว
ถ่ายให้เขาเดี๋ยวเขาจะได้ดูดู
ต้องให้ทหารปูกลางให้ดูนะอาจารย์ ทหารน่าจะกางเต็นท์เป็น
บอ
ฮะ
เวลาไปไหนอะคุณยุ้ยกลางคุณตุ๋ม
อันไหนมันยากๆก็อย่าไปทำมัน
เออใช่
ก็ให้เขาท อ้าว
ใช้
อย่างนี้ใช่ป่ะที่น็อกล็อกข้างใต้ตัวที่เกี่ยว
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว โอเค
นี่แหละ
อันนี้ก็
จริงนะชอบยี่ห้อนี้แหละ
อันนี้ก็ล็อก อาจารย์มีตัวล็อกอยู่อาจารย์
อ่ะดูดูดู
มีตัวล็อกอยู่ครับ
อ๋อที่ตอกโป๊กเป๊ก
นี่ แล้วก็
อ๋ออันนี้ไม่ต้องตอกสมอเนาะ
มันตอกครับตอกตอกครับตอก
อ๋อเสร็จแล้วค่อยตอก
ตอนหลังครับ ตอกตอนหลัง โอเค
นี่ล็อกแล้วเนาะ นี่ฉันจะซื้อครั้งหนึ่งแล้วนะที่มา
พอจะ เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว ไปดูในครัวกันวันนี้เขาจะมีเมนู หลากหลายละกินกันไม่หมดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ
กันเต็นหนีก่อน
กันลม
กันหนีกันหนี
สมอ
เขาบอกว่า สมควรจะยึดมาด้วยกันกับอันนี้
อืมกว้างขวางดีเนาะเดิน ไม่ต้องมุด เต็นท์ร้องได้ด้วยเหรอครับ
พองแล้วครับพองแล้ว
เอาผ้าคลุมเลยไหม
อ๋อเต็นท์นี้มีมีมีสัญญาณ
ผ้า
อ๋อ อันนี้ก็คือเตียงสูบลม เดี๋ยวให้ครูตั๊กมาลองหน่อยได้ไหมผมขออนุมัติซื้ออยู่อ่ะ
ได้ครับ
บอก เขาบอกมันจะนอนได้เหรอมันจะเป็นยังไง นี่ฮะ ว่าเน็ตเต็นท์ทำไมร้องก็คือเป็นตัวปั๊มลมใช่ไหมฮะ อืม
อย่างเงี้ยไปอ่ะไม่กลางสองคืนไม่คุ้มนะ
ใช่ งั้นพรุ่งนี้อย่าเพิ่งกลับ อยู่สองวัน <laughs> มาดูครับนี่นี่ บรรยากาศ แดดร่มลมตก เราได้ที่แล้ว เด็กเดินไฟเด็กนี่นี่ยกยกมาจากตรงไหนเนี่ยโต๊ะเนี่ย <laughs> เครื่องเสียงพร้อม
ฮะ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ครูตั๊กจะทำผัดเผ็ดหมูสับใส่ลูกชิ้น
ไอ้นนท์แล้วเมื่อกี้มันก็ไม่เอาจานไปด้วยอ่ะ
ปลากรายนะคะ เพราะว่า
เมื่อกี้ก็เอาไปแต่ช้อน
พี่วิภาวีให้มานะคะ นะคะ ใส่น้ำมันนิดนึง
เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟใน
อ่า
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้งานปาร์ตี้
ปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีคุณยุ้ยด้วยครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณตักล้างแล้วเหรอ
อันนี้สองแม่ครัว
ล้างแล้วยุ้ยไม่มีที่ไว้
เอา
ล้างแล้วจะตำส้มตำแล้ว อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะไอ้กองนู้นยังไม่ได้ล้างใช่ไหมคะ
อันนี้ กองไหนกองนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว
เอามันรวมกันได้ไหมอ่ะ
รวมได้ค่ะอันนี้ครูตั๊กเพิ่มกระเทียมนะคะให้มันน่าทานค่ะ อันนี้พริกแกงสำเร็จไอพริกผัดเผ็ดสำเร็จรูปนะคะน่าทาน เอารสจัดๆ
เดินทางก็ใช้ของสำเร็จรูปฮะ
เอาแบบให้มันน่ากินเผ็ดๆรสจัดๆ ใส่พริก หอมหอม
โจ้หิวแล้ว โจ้หิวแล้ว
สวัสดีสวัสดีลุงตู่ด้วยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่
อืม
หมูสับลง
ไม่จับลง
อย่าง เดี๋ยว ของกินยาก
อีกสามอย่างค่ะ ยำสามกรอบแล้วก็ยำลูกชิ้นปลาแล้วก็ผัดเผ็ดหมู
เตาปิ้งย่างนะ
ไหนโชว์หน่อยสิ
ค่ะลูกชิ้นปลา ใส่ไม่หมดหรอก
ก็ขอบคุณพี่วิภาวีด้วยนะฮะ
อืมขอบคุณพี่วิ
ลูกชิ้นปลากรายของแท้ของดี นครสวรรค์ ฝากมา ให้ มาเป็นกับข้าวในการ
ยุ้ยแกะนี้ให้หน่อย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฮะ
ท็อปท็อปท็อปแกะนี้ให้หน่อย ใส่น้ำตาล
นี่น้ำตาล
แล้วก็ น้ำปลา โอเค น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ประมาณสักช้อนหนึ่ง
ใช่ไหม อยู่ไอ้ประตูเลื่อนนั่นปิดยังประตูเดี๋ยวมันเข้า
แล้วก็เยอะ
ปิดประตูตรงนี้เดี๋ยวมันกลิ่นเข้า มะเขือเปราะ ได้ลูกชิ้นปลากรายมาอร่อยมากครับเพื่อน
ผัดรวมกัน
ลูกชิ้นปลากราย เจ้าอร่อย ที่คนนครสวรรค์แนะนำ
ใส่น้ำ ใส่นิดนึง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
บอกก่อนเป็นครัว portable นะเพื่อนๆ เราอยู่ที่บ้าน พักตากอากาศของเฮียวันชัยที่นครปฐม ไม่ได้เป็นบ้านหลักนะเพราะฉะนั้นเครื่องครัวอะไรต่างๆมาจาก ท้ายรถน้องแดงด้วยซ้ำไปนะหลายอย่าง
บ้านใหม่
บ้านใหม่
นี่ใส่ใบนี่ค่ะใบมะกรูด
มะกรูดลง กระชายมา เริ่มหอมแล้วครับ พริกไทยอ่อน
ท็อปชิมให้ครูหน่อยท็อป
มามานักชิม โหระพา หยิบช้อนมาพี่ท็อป
พี่ชอบเอาช้อนมาเลย
ช้อนมาสองคัน เราต้อง ชวนคนมาชิมหลายๆคน
ได้ พี่ท็อปชิมให้หน่อยด้วยผัดเผ็ดอ่ะชิมเลย
ชิมตรงปลากายด้วย จะได้รู้ว่ามันเข้าเนื้อยัง ชิ้นปลากาย
ผัดมันแห้ง รสชาติเป็นไง
หอมไหม
หอมไหม ไงโอเคไหม จืด
เติมน้ำหน่อย
น้ำหน่อย อ่า
อืม
อร่อยแล้วใช่ไหมครับ จืดชืดอะไรไหม พอดีแล้วใช่ไหม อ่ะคุณมา
เราผัดเพื่อถ้าอร่อยแล้วไม่มีอีกนะฮะให้คนไปอยากกิน
เอาเลยค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ
ผัดเผ็ดหมูสับใส่ใบอะไรเนี่ยค่ะ
ผัด
ลูกชิ้นปลา
ผัดเผ็ดหรือผัดฉ่า
ผัดฉ่านะคะ
ผัดฉ่าแต่ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนี่ฮะ
อ่ะ ร้อนอ่ะ
อืม เพราะเครื่องมันเป็นผัดฉ่า น่าทานน่าทานหอมฉุยฮะ
ผมแกงแค่นี้
เดี๋ยวยกลงไป ในสถานที่จัดงานของเรา นี่ครับขึ้นสู่เวทีเรียบร้อยแล้ว หมูสับ แล้วก็ลูกชิ้นปลากรายจะเรียกว่าผัดฉ่าก็ได้เนาะแต่ครูตั๊กเขาใช้ น้ำพริก เป็นพริกแกงอ่ะ อืม เราอยู่ในบรรยากาศของ
ตอบแล้ว
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฮะ
ตอบให้
นี่ให้ดูบรรยากาศของงาน อืม ลุงตู
ครับ
ชิมลองเบิ่งให้หน่อยดิ อันเนี้ย
อันไหนครับ
นี่อันนี้อันนี้ เดี๋ยว เอฟ ซี หาว่าครูตั๊กทำไม่อร่อย เมนูนี้
นี่ก็ตามนี้
อร่อยครับ
ยัง
อ้าวยัง
เพิ่งแค่ติดไมค์แค่นั้นเอง ติดไมค์บอกอร่อยเลย นี่
อาจารย์ต้องบอกต้องกดต้องกดอัดไปเลยแล้วบอกยัง
เขาเรียกอะไรนะครับ ผัดชาปลากาย
ผัดฉ่า ปะลูก
เฮ้ยต้องใส่พริกใส่พริกเยอะๆถึงจะอร่อย
หมูสับลูกชิ้นปลากาย ใช่คนนี้เขากินเผ็ดเผ็ดเก่งซะด้วย
อืมนี่นี่
หัวหัวร้านเหงื่อแตกแน่
เมื่อวานก็ผัดฉ่ามะไม่มี อืม ขิงนำก่อนเลยใช่ไหมครับเขาเรียกขิงหรือข่าอ่ะกระชายอ่ะอ๋อ
กระชาย
ผม
นักชิมจริงเฮีย กินกระชายบอกขิง
บางทีเราเราไม่ค่อยรู้จักพืชผัก
คุณคุณกินน้ำมะตูมไปยังเมื่อกี้
ยังครับ
ยังใช่ไหมอ่าลิ้นเลยเพี้ยน
ครับ
เดี๋ยวกินน้ำมะตูมเสร็จแล้วค่อยมาชิมใหม่
อืมแปลกดีเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งกินอะไรนะปลากาย ปลากายอันเมื่อกี้อะไรครับ
เน้นเน้นที่เป็นปลากายเป็นไง
ยำปลากายเมื่อกี้ยำปลากาย
ยำ ยำปลากายยำลูกชิ้นปลากาย
อันนี้เป็น กระกระชายมันมาก่อนเลย
กายเดียวกันแหละเอามาผัดขอบคุณพี่พี่พี่วิภาวีด้วยนะครับ
พี่วิ ครับ ขอบคุณมากครับ
รู้ว่าเราจะ มีการ จัดเขาดาว
เอามาเป็นเออเขาเรียกว่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับแก้ว
ใช่ใช่แล้วยังมีทอดมันด้วยนะทอดมันชิมไปเมื่อเช้าแล้วเหนียวหนุบเลย
อืม
หอมพริกมาก อืม เฮียชิมแล้วใช่ไหมครับเป็นไงครับอันนี้
อันนี้อาจารย์
อันนี้เป็นไงฮะ
หนอนั่นเหรอฮะยังไม่ได้กินฮะเดี๋ยวผม ยังเขาเรียกอะไรอะ
ค่อยๆไปเรื่อยๆไป
กระชาย
กำลังอร่อย
เรื่อย
กระชายเยอะมากครับความเข้มข้นของกระชายเยอะมากเลย
อร่อยกับน้ำจิ้มแจ่ว
ๆอ่า เขาใส่กระชายไปสามกำมือ
อร่อยครับผ่านครับผ่านผ่าน
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของ ที่เราเตรียมที่จะ เขาดาว เขาดาว
คุณตั๊กไปไว้ให้ให้อาจารย์เข้าไปถ่ายคุณตั๊กเดินเข้าไป
นี่นี่ เข้าเข้าไปดูไปไป
เขาถ่ายรูปแล้ว
เห็นเตียงสูบนมยัง
เขาถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เตียงเตียงสูบลม <laughs> อีพูดเพี้ยน
โอ้
เตียงสูบลมแบบนี้ลองนอนดู
นอนดูดีมากนิ่มมาก
เออ
อ่าแล้วตอนนั้น
ใช่
ที่ใครให้ไปรีวิวนะครับเตียงของใครอันนั้น
อันอันนั้นเตียงอะไรผ้าอะไรสุขภาพ เพื่อสุขภาพ นี่ครับบรรยากาศของงานเขาดาว
อาจารย์นอน อาจารย์อาจารย์สายคุณตั๊กเข้าไปนั่งอะไร
บรรยากาศงานเขาดาวของเรา ครูตั๊กไปเข้าไปดู
นั่งไปเลยครับ
อืม
อาจารย์สายเข้าไปเลยครับอาจารย์
นี่เขาดูแล้ว
นี่ทูบไรยุงมาแล้วทูบไรยุง
เยี่ยม เปิดลงมาเลยครับ
นี่ไงในถุงเลยเราสามขวดนะสิ
นี่
โอ้โห
อืม
อ่าอย่างนี้เขาถึงจะเข้านอนได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยพอได้เนี่ย
อืม
ชิบจริง
โอ้แข็งใช่ไหม
อืมอย่างนี้เขาหลับอยู่
สบายเลย
นอนได้อยู่ให้
อืม
ข้างล่างนอนได้นะให้อาจารย์อาจารย์นอนล่างนะครับอาจารย์นอนล่าง
อ่าได้ ได้ ได้เลย
อ่ะนี่ฮะบรรยากาศของการจัดงานเดี๋ยวเรามาดู กันครับเขาทำอะไรเขาสนุกสนานกันยังไงมีอะไรรับประทานบ้างครับ บรรยากาศ ชิวๆฮะมี คนเพิ่งตามมาใหม่แต่ว่าแอบหนีปีกวิเวกกันมาจูจีกัน แอบแอบพาน้องเข้ามาใช่ไหมคุณหนีทางบ้านแล้วแอบพาน้องเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม ที่ตัวจริงคุณที่ว่า อยู่ที่ บางกอกใหญ่อะ
ครับ
แล้วคุณหลอกเขาว่ายังไงที่พาคนอื่นมาแบบเนี้ย
ผมโสดครับ
ผมโสดใช่ไหม
ผมโสดครับ วันนี้ทำเมนู
ทำเมนูอะไรครับ
ซี่โครงหมู
อ่า เดี๋ยวผมขอชิมเนาะ
ได้ครับ
แล้วน้ำจิ้มมันเป็นยังไงฮะ
ไม่ต้องจิ้มเลยครับ
ไม่ต้องจิ้มเลย
หมักหมักได้แบบ เด็ด
ผมถือเป็นเส้นๆนี่แทะเลยได้ไหม
ได้
ไม่ต้องหั่น
ได้ครับ
นี่ฮะบรรยากาศเดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันไปยาวๆยาวๆนะครับเพื่อนๆครับ อ่าให้เห็น มีคนนอนในบ้านไม่หมดก็เอาเต็นท์มากางครับ นี่ ฮะนี่ฮะเมนู
ซี่โครงครับ
นี่ย่างเองอะไรเองหมักอะไรบ้างฮะเนี่ย
อย่าถาม
อย่าถามเลย
เพราะว่าคนทำคือ แม่บ้าน การทั้ง
อืมผมหยิบชิ้นโอโอมาเลย อ่ะถือผมหน่อย ถือผมหน่อย
อ้าว
อืม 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 นี่สูตรไม่เหมือนที่เคยพี่ท็อป พี่ท็อปเขาหมักแล้ว ไม่อย่างเงี้ย นี่มันอร่อยอ่ะ
เป็นไงครับรสชาติครับ
อืมกลมกล่อม หวานหวานปลาแรมปลาแรม เนื้อกำลัง เข้าที่เลยอืม
นุ่มไหมครับ
อืม เอาหมดเลยนะ
ครับได้ครับโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พอได้นะอาจารย์นะ
เอา หนึ่งนาทีครับ แต่ว่าทีมงานของเรา อยู่รอดมาแค่นี้เองครับ เหลืออยู่แค่นี้ทีมงานทีมงานหายไปหมด
The last forty seconds, guys.
ได้ยินแต่เสียงพลุเอาไม่เห็นแสงเลยอะ
twenty-four ประมาณสามสิบกว่าวินาทีเท่านั้นนะครับ โดรนมาแล้วครับ
นู่นเห็นเห็นพลุอยู่ตรงนู้น
ที่นี่ฮะ
โดรนมาแล้ว
ของเราครับเราจะเข้าดาวด้วยโดรนครับซึ่งนับถอยหลังนะครับ
นู่นนู่นนู่นตรงนู้น
twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, everyone, four, three, two, one, let's go! Happy New Year! Happy New Year! Wow! The unrivaled phenomenon of Siam,
มีรอบตัวเรา มีแต่เสียงพลุอยู่รอบตัวฮะ
我们的时代标志，骄傲的标志。
หันหันหา เขาจุดพลุกันนู่น
Emerging diversity.
ยิ่งใหญ่ด้วยความหลากหลาย
我们的时代，我们的标志，骄傲的标志。
ไหนบ้านเราจุดอยู่ตรงไหน <laughs> พี่ท็อปพี่ท็อปจุดอยู่หลังต้นไม้นึง มา บรรยากาศ วันขึ้นปีใหม่ครับ ทีมงานก็เหลือกันแค่นี้ครับ หายหกตกหล่น ไปกับ งานลองไฟตั้งแต่เมื่อวาน ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มีความสุขมากๆคร
ไหน ไปัไปจุดตรงไหนทำไมไม่เห็นพลุของบ้านเราเลยเนี่ย
บ
ได้ยินแต่เสียงพลุบ้านอื่น นู่นฮะ ดูไปตามขอบฟ้าของบ้านอื่นแล้วกันครับไม่ได้ดูพลุ เออบ้านเราแค่นี้พอละ
นี่บอกครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้น่ารักเข้ากับใบหน้า
งั้นก็ สวัสดีปีใหม่ ทุกๆท่านนะครับ
รำวงหนึ่งรอบแล้วค่อยเข้านอน
พรใดประเสริฐสุดขอประสบแด่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ บายบายลาปีเก่า สวัสดีปีใหม่
พรุ่งนี้ตื่นตีห้าไปทำบุญ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นบนเก้าอี้เหรอ
เดี๋ยวหาว่าเมา เออ
มามา โอ้มีไฟด้วย
พลุพลุบ้านเราเป็นแบบนี้แล้วกัน
เหนื่อยแล้ว
ปีนี้ เราจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
พูดมาพูดมากี่ปีแล้ว มา
ปีนี้เราแก่ขึ้นมาอีกปีแล้ว
อย่างวะ โอเคโอเค
หนู
เนาะ
ปีหน้า นายตำรวจแล้วใช่ไหม
ยัง หกแปด